อ้ายขึ้นฟังเร็ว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 
บ่ได้เห็นบ่ได้ถ่ายตอนบ้านพี่น้อง้
พี่น้องเอ ย ตากล้องข้าตั้งแต่เก็บเอาบักหอย
นี่นี่ นี่ไปอีแปงตัวหนึ่ง
เฮาบ่ถ่ากัน
โอ้ โอ้ย โยงโต้งโจ
เมื่อไอถือหลายตัวอยู่เด้อ
โดง โอ
โอ้ยปลาซอยไง
้ ย เพี่ยอี เฮียงตัวนี้
จี
อืม
บอกว่าถ่าเนี่ยก็บ่ถ่าอ่อนซ่อนบักหอยแม่พี่น้องข้าเก็บเอาบักหอยใหญ่หลาย
บุ้ยมัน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 
โอ้บาทนี่แม่
ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
สุดยอดสุดยอดโอ้ยตัวปลาขาวสวยไหมปวด เฮ้ยปลาขาวสวยไหมปวดแท้พี่น้อง ปวดแท้พี่น้องปลาขาวสวยไง
ปิ้งตัวหนึ่งอิ่มสองคน
อือเอาเอา สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันครับ อ่าการ มาหาปลาคือเก่าพี่น้องมาบ้านแหหนองแซงคือเก่าครับผม อ่าช่วงนี้ก็ประมาณ ทุ่มไปฮะ กติอยู่ละระยะนี้แหละพี่น้องครับ เอามาลุ้นน้ำกันคือเก่าแหละว่าสิมานบ่พี่น้องมาหาปลาไป อ่าใส่แรงคือสิบ่ทันดอกก็สิอาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นพอได้ปิ้งได้ลาบก็เอาเนาะพี่น้องเนาะไปไปลุ้นน้ำกันครับผม มันมาน มานบ่
มันตัว คนมัน
นี่คือไปของปุ่นเลย เปียงแล้วตัวหนึงแล้ว
แป่งแป่งคุณแป่ง โอ้โอ้ถือมันอยู่ดิเฮ้ย สองอยู่
โอ้
โอ้ปลาตะเพียน
ตะเพียนตัวนี้สีเปียง โอ้ยบอกหอยปาด
ปา
โคตรบอกหอยจูบ
ดอีพ่ออีแม่บักหอย มันปูญาตายายเพิ่นจ้ะ
โคตรบอกหอยจูบโอ้สองแต้มพี่น้อง
อืม สองแต้มจ้ะสองแต้ม
โอ้บาทแรกแห้งมันครับผม บาทแรกแห้งมันซ้อมแต้มเอ้ามันมัน
<laughs> หอยจิ ปลาอยู่ที่ปลาอยู่ตัวนึง
หอย
ปลาเจ อืม
โอ้ยบอกหอย
ปลาเจตัวนึง
หอยจูบหอยเชอรี่
โอ้ยซ่อนหน่วยบักหอย มือใดว่าสิบ่เอาก็อดบ่ได้ดอกพี่น้อง อ่อนซ่อนบักหอยมันมีแต่หน่วยงามๆแม่จ้ะ
เอาเอา
เขาเผาบ่ล่ะเธอ โอ้ปุ่นตัวนึงอยู่ใต้พุ่น อุ้ยอุ้ย อุ้ยสองตะเพียนสอง กับปลาเจอีก หวยว่ามันได้สี่แต้มหาแต้มอยู่ติ
สามสี่เต็ม
สอง
สี่เต็ม
สามสี่เออโอ้ โอ้
ตึกแบบบ่ได้นัดไหม
เพิ่นย่านมันตื่นไฟเพิ่นก็เลยล่องตึกแบบบ่เปิดไฟเบิ่งจ้ะ มันอยู่พี่น้องมันอยู่สี่แต้มจ้ะ ตองแดง เด้ เด้นั่นเด้ฮะ ฮะ ที่แน่ๆเห็นสอง
สาม
เอาขึ้นมาเถอะมันสิออก หยวกดูหลาย
ใช่ละ เหลือสอง
ตัว
โอเค
นี่เด้
ดีสามตัว
โอ้ไม่แต่ปลาสวยรุ่นงามๆสามแต้มพี่น้อง
สามแต้ม หมกหอย เนี่ย สี่แต้มพี่น้อง สี่แต้มมีแต่ไปอีแป้ง เอาเก็บ
ปลายังไง
ปลาหางแดง
เด้ตัวนึงอีกอุ้ย อย่าสัตว์ออกเด้อ อีตัวนึงอีกปลาเจโอ้ปลาขับของ
ปลากระพอง
เออกำเอา
พี่ตัวหนึ่ง
อืม อืมว่ามันสิไข่อยู่ที่บ้านนี่แม่นี่ไม่ก็ไข่พี่น้องเอ้ย ปลาดปลากะหลายไม่กะหลายโอ้ปลามันอยู่น้ำไม้
อืม
โอ้ยแสดงว่าอยู่เผาสิบ่มีเด้อนี่
บ่
พูดอ่ะอุ้ยมีอยู่
มีอยู่
เอาขึ้นมาโอ้พอดีละ อุ้ยปลาอีไทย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 อยู่ไทย
ปลาก็เจ้า
อืม มาเหือสาพี่น้องมาเหือสา คือไว้ให้มันเป็นเปลี่ยน
ตัวยังไปจีหางเดียว ออกทางนี้เดี๋ยวบ่
ไปบ่เนาะ มันค่ากี่มัน อุ้ย
เดี๋ยวไปไทย
ปลากับขวาง ไปไทยอยู่ใต้
โอ้นี่ดิโอ้ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่อยู่ โอ้ไม่กันละ นี่จ้าพี่น้องปลาอีไทย นี่กับปลาเจ โอ้นี่กับปลาเจ นี่ปลาซอย
หาตัวหาตัว
อืมหากับโตใส่เดียว เอาหมานหมานอยู่จ้าซ้ำนี่ก็ได้ ทุลักทุเลพี่น้องไว้ทางไง น้ำขังฟังนี่มีตั้งแต่หยัง
กล้าติดหยานหลายคน
จังสิตึกหมองจังไหนจังสิบ่ของเนาะ
ออกบ่เนาะ
แม่นยังล่ะ
ปลายังบุ ยังให้ออกเนาะ
แล้วแต่ดวงครับ
ทั้งนี้มีห้อย งัวบ่
ไม่หัวลงกินน้ำเขาเลย
อืม มันส่งเปียก เอ้าเหี้ยคือขึ้นมาสิ
จัก
โอ้ย ได้บ่เนาะป่า
ปลายังพอตองน้อยติ นี่เด็กปล่อยแล้วนี่ ขี้งัวตัวนี้เธอ
อืม นี่ปล่อยพี่น้องปล่อย
ดิ้นดีดีเด้
ไป
ไปเพียไปพื้นไปตัวใหญ่ พอมันมาแตกคักแต่บาดนี่
บอกหอยเดี๋ยวไหม
บางนี้เป็นเปียกๆห้อยคนห้อยอี ห้อยงัว
นี่บ้านนี้ นี่ตรวจแล้ว
อ๋อคือตัวใหญ่เถอะ
มีอย่างไรพี่
อืม คือกระบวยแท้ โอ้ยใส่กุ้ง มันป่าติ
ปลาปลา
อุ้ยปลาบู ปลาบูปลากาโอ้ โอ้บักหอยก็มีป้อนบักหอยก็หลาย
ปล่อยปากกาหน่อย
อืมปลากาหน่อยปล่อยเลยโอ้
ตัวอยู่เฮียนปนไป
บัวโอ้ไปปนใส่กันพอดี
เอาไปปล่อยดูตาย
เนี่ยบักหอยขอนพี่น้อง ปลากาหน่อยปล่อยจ้ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวตัวใหญ่จังสิมาเอา ปาดบาทนี่ได้บักหอยบักลายพี่น้องนี่แต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ
ปลามันอยู่ฝั่ง หนึ่ง สอง
<laughs> ปลาหน่อยโดดจัดจัด
สาม
ตะลากมาบ่
ด่าง สี่ห้า
โอ้ <laughs> แพ็คคู่ โดดพร้อมกันแพ็คคู่เลย โอ้ยตีนเหียลงหอดพื้นบ่น้อยหยา คือโพดแท้เนาะ เด้หัวเพราะว่าเพราะว่าเอาเอาเอาปลาตองน้อยอีกแล้ว
ปลาตองอีกแล้ว
โอ้มันมีแต่ปลาปล่อยแท้ อืมปล่อยซะ ปลาได้ตัวหนึ่งปลาปล่อยตัวหนึ่ง กุ้งกับปล่อย
เอาเอาไว้ไว้
ไป
เร็ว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  มันมันบ่เข่าเผา โอ้ย
หอยตายบ่นั่น
เกือบ
เกือบบ่ได้บ่เห็นมันแต่ที่แรก เออ เอ้ย เฉียด เฉียดลัก อ้ายขึ้นฟังเร็ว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 ท่านบ่
มาท่านซ้ำ
โอ้ย
สาพวด
<laughs> ไอ้จังไหนจังสัตว์ขึ้นฟังพุ่น
ปาดมันคือตัวใหญ่ก็ออกไงฮะ
จังหวะ บ่ว่ามันสัตว์ขึ้นถือกหมองขาด
สงสัย
นายดิ ตัวบักใหญ่นึง เหลียบ่ เฮ็ด
ปลาตองอีกแล้ว
อ้าวมันมีแต่ปลาตวงแท้ พอได้เอาไปลาบด้วยกันบ่ กับตัวอยู่เฮียน เอาตัวไข่อยู่เดี๋ยวนี้เอาเอาเอา
จุ่มน้ำกัน
อืมจุ่มจุ่มออกดีๆ ปลาสวยตัวหนึ่งสัตว์ออกพี่น้องนี่ เหลือปลาตองตัวหนึ่งจ้ะจะไปลาบใส่กันกับตัวอยู่เฮียนจ้ะ
นี่พี่น้อง ผลงาน ครับ ผลงาน
ผลงานมื้อนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็น ep สี่ ครับ ผลงานมื้อนี้เฮา ปลาบูใส่กันแต่ซ้ำกันบ่กับมื้อนั้น ซ้ำกัน
สูสี
ซูซี กับปลาตองน้อยครับพี่น้อง
มาเติมตัวอยู่เฮียน
เติมตัวตัวใดก่อนนั่นล่ะว่าที่ปล่อยดอกปล่อยสองตัวแล้วล่ะก็ตัวนี้ก็เลยบ่ปล่อย
ตัวนี้มันไข่อยู่นี่
เออ กับกับตัวก่อนนั่นครับตัวก่อนนั่นตัวไข่อยู่ เนาะถือว่า เข้าไปวันหม่องไม้ไปเลยเนาะก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ฝากผลงานไว้ครับผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับผมว่านแหหนองแซงครับผม อาป่าหนองแซงเฮา